ด่วนแจกของขวัญปีใหม่ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละ หนึ่งพัน บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ จริงหรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะทางสื่อออนไลน์นะคะ ก็ได้มีการแชร์ข่าวกันนะคะว่าทางรัฐบาลนะคะจะทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนคนละ หนึ่งพัน บาท และสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะคะ ทางช่องของเราก็ได้ไปหาข้อมูลข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันแล้วนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะ ข่าวที่ว่าจะมีการแจกเงินของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนคนละ หนึ่งพัน บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นข่าวปลอมนะคะ ไม่มีการแจกเงินของขวัญปีใหม่จำนวน หนึ่งพัน บาท และไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ แต่ทางรัฐบาลนะคะมีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน มีการแจกจริงนะคะ มีการแจกของขวัญปีใหม่จริงนะคะ แต่ว่าแจกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งจ่ายเป็น สาม เดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ เงินก็จะเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เงินก็จะเข้าให้อีกจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ และเดือนสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เงินก็จะเข้าให้อีกจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็จะไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะนำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ นี่นะคะก็คือความจริงนะคะ ทางรัฐบาลนะคะจะทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน แจกจริงๆนะคะ แต่ว่าแจกเดือนละ ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ย้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าหลงเชื่อนะคะ ที่มีข่าวแชร์กันนะคะว่าจะมีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนคนละ หนึ่งพัน บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ อันนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าหลงเชื่อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ